ตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์แข็งแกร่ง เผ่าอสูรปีศาจของข้าต้องอาศัยผู้อื่น สู้ไม่ได้ต้องฟังคำสั่งของพวกเขา ก็ได้ก็ได้ข้าตกลง คิดว่าตัวเองเป็นอาจารย์ของเจ้าสูชิวแล้วมันวิเศษนักหรือไงกัน สามวันต่อมา ในที่สุดก็ถึงแล้ว เทียนหยุนจือระบุไว้ว่าที่นี่คือดินแดนเส้นชีพจรมังกร พลังฟ้าดินอุดมสมบูรณ์ เป็นหนึ่งในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่หายากบนดาวไถจี้โบราณ แต่ทำไมตอนนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว จะหาบ่อเกิดแห่งเต่าได้จริงๆหรือ ไปดูก่อนค่อยว่ากัน ยังไงข้าก็ไม่กลัวคอท่านสวรรค์อัศนีอยู่แล้ว สายฟ้าแค่นี้จะทำอะไรข้าได้ ที่นี่คือเขตแดนของเผ่าข้า ผู้มาเยือน เจ้าอย่าบุกรุกเข้ามาจะดีกว่านะ เหลยซิน เผ่าเทพสายฟ้า ข้าไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของนางล่วงหน้าได้อย่างไรกัน ไม่สิ น่าจะเป็นเพราะหญิงสาวคนนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสายฟ้า ดูจากกินายของนาง อย่างน้อยก็ต้องราชันศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หกแล้ว เจ้าเป็นคนเผ่าเทพสายฟ้าหรือ ถูกต้อง ที่นี่คือเขตหวงห้าม เจ้าบำเพ็ญมาไม่ง่าย อย่าได้หาเรื่องตาย รีบไปซะ มิฉะนั้นข้าจะไม่ไว้หน้าเจ้าแล้ว ที่นี่ถูกเผ่าเทพสายฟ้าครอบครองแล้วอย่างนั้นหรือ เผ่าเทพสายฟ้า เผ่าพันธุ์ที่สืบทอดมานานจากเทพสายฟ้า หนึ่งในห้าเทพเจ้าตั้งแต่กำเนิดบนดาวไถจี้โบราณ ตามบันทึกโบราณของทวีปเทียนซง เผ่าพันธุ์นี้เก่งกาจในการต่อสู้มาก โดยเฉพาะเมื่ออาบสายฟ้าพลังต่อสู้จะเพิ่มขึ้นห้าในสิบหรืออาจจะสองเท่า คารวะท่านสหายข้าซูชิว เจ้าของเกาะเทพเถื่อนคนใหม่ ข้าดูจากกิจนายของเจ้าก็แค่ขอบเขตวิชาเท่านั้น ถึงกับกล้าอ้างตัวเป็นเจ้าของเกาะเทพเถื่อนหรือ เจ้าคิดว่าข้าโง่หรืออย่างไรกัน คำสั่งเทพเถื่อน เจ้าคือเจ้าของเกาะเทพเถื่อนคนใหม่จริงๆหรือ ของแท้แน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ตามข้ามา ต้องระวังตัวไว้ก่อนเสมอ ข้าชื่อเหลยซิน ตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปพบท่านปู่ของข้า ท่านปู่ของข้าคือผู้นำเผ่าเทพสายฟ้าคนปัจจุบัน ดูเหมือนว่าที่นี่กลายเป็นแบบนี้ไปได้ก็เพราะยอดฝีมือของเผ่าเทพสายฟ้า ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ หรือว่าก็เพื่อบ่อกำเนิดแห่งเต๋าหรือ แล้วถ้าบ่อเกิดแห่งเต๋าอยู่ในมือเผ่าสายฟ้า ข้าจะแย่งชิงมาได้อย่างไร นี่ นี่มัน ดาวไถจี้โบราณมีสถานที่แบบนี้อยู่จริงๆหรือ เจ้าคงตกใจสินะ มิตินี้คือโลกใบเล็กที่เทพสายฟ้าสร้างขึ้น ควบคุมโดยผู้นำเผ่าเทพสายฟ้ารุ่นต่อรุ่น ตามข้ามา พวกเรามาถึงแล้ว ท่านปู่ เหลยหยวนผู้นำเผ่าเทพสายฟ้า ซินเหอทำไมเจ้าถึงพาใครเข้ามา ท่านปู่เขาคือซูชิว เขามีคำสั่งเทพเถื่อน ซินเหอเจ้าพูดว่าอย่างไรนะ ในมือของเขามีคำสั่งเทพเถื่อน เขาคือเจ้าของเกาะเทพเถื่อนคนใหม่ พวกท่านตื่นเต้นขนาดนี้ หรือคิดว่าจะฆ่าข้าอย่างนั้นหรือ ข้าว่าพวกท่านใจเย็นๆหน่อยได้หรือไม่ สหายตัวน้อยเชิญนั่งลงคุยกันก่อน เชิญนั่งตรงนี้ สหายตัวน้อยข้าชื่อเหลยหยวน เป็นผู้นำเผ่าเทพสายฟ้าคนปัจจุบัน ไม่ทราบว่าสหายตัวน้อยจะให้ข้าขอดูคำสั่งเทพเถื่อนหน่อยได้หรือไม่ เป็นคำสั่งของเทพเถื่อนของแท้จริงๆ สหายตัวน้อยโปรดเก็บไว้ให้ดี สหายตัวน้อยคงสงสัยมากสินะว่าทำไมพวกเราถึงตื่นเต้นเมื่อได้เห็นเจ้า คงจะเหมือนกับเกาะเทพเถื่อน ที่นี่ก็มีคนเตรียมโอกาสไว้ให้ข้าแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีเลย โอกาสที่ได้มาเปล่าๆไม่เอาจะได้อย่างไงกัน สหายตัวน้อยซูชิว ก่อนเจ้าจะเข้ามาในหมู่บ้าน คงได้เห็นภูเขาสีดำลูกใหญ่อยู่ใจกลางหนองน้ำสายฟ้าแล้วใช่ไหม ภูเขาลูกนั้นเกี่ยวข้องกับข้าหรือ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเกาะเทพเถื่อนกัน อันที่จริงแล้วเขตแดนของเผ่าเทพสายฟ้าแต่เดิมไม่ได้อยู่ที่นี่ ที่นี่ก็ไม่ใช่หนองน้ำสายฟ้า แต่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นชีพจรมังกรที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยชีวิตชีวา เมื่อแสนปีก่อนก็เหมือนกับตอนนี้ ตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่ดาวไถจี้โบราณเปิด ผู้บำเพ็ญจากทวีปเทียนซ่งจำนวนมากเดินทางมายังดาวไถจี้โบราณเพื่อตามหาโอกาสวาสนา ชนพื้นเมืองดาวไถจี้โบราณถึงจะไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรมากมาย ยังไงซะอีกไม่กี่ปีดาวไถจี้โบราณก็จะเปิดอีกครั้ง คนพวกนี้ก็จะมาจากที่ไหนก็กลับไปที่นั่น แต่สิ่งที่พวกเราคาดไม่ถึงก็คือ ครั้งนี้ผู้ที่เดินทางมาถึงดาวไถจี้โบราณไม่ได้มีเพียงผู้บำเพ็ญเพียรจากทวีปเทียนซง แต่ยังมีเผ่าพันธุ์แปลกประหลาดจากส่วนลึกของจักรวาลอีกด้วย นั่นคือสิ่งมีชีวิตมีรูปร่างสองตน แข็งแกร่งอย่างยิ่ง อย่างน้อยก็ระดับจักรพรรดิจอมเทพ จักรพรรดิจอมเทพหรือ พวกเขาถึงกับสามารถข้ามผ่านเขตแดนและโลกเข้ามาในดาวไถจี้โบราณได้เชียวหรือ เป็นจักรพรรดิจอมเทพจริงๆ เพียงแต่ไม่รู้ว่าพวกเขามาที่นี่ได้อย่างไร ตามที่เจ้าพูดทั้งสองคนนั้นเกี่ยวข้องกับภูเขายักษ์สีดำกลางหนองน้ำสายฟ้าหรือ พวกเขาถูกผนึกไว้บนยอดเขายักษ์ ทำไมพวกเขาถึงถูกผนึกไว้ที่นี่กัน คิดไม่ถึงเลยว่าดาวไถจี้โบราณจะมีจักรพรรดิจอมเทพถูกผนึกไว้ด้วย แถมยังเป็นสองคน เรื่องมันยาวจักรพรรดิจอมเทพสององค์ จากส่วนลึกของจักรวาลนี้ หลังจากมาถึงดาวไถจี้โบราณก็เริ่มสังหารอย่างร้ายกาจ พวกเขาฆ่าผู้บำเพ็ญจากทวีปเทียนซงจนหมดสิ้น แม้แต่ชนพื้นเมืองดาวไถจี้โบราณก็ไม่เว้น แล้วไม่มีใครต่อต้านเลยหรือเทพมังกรล่ะ ตอนนั้นเทพมังกรยังอยู่ในช่วงฟักตัว ไม่มีทางลงมือได้ ก็จริงนะ ตอนนั้นเทพมังกรยังเป็นแค่ไข่อยู่เลย หากไม่มีเทพมังกรช่วย พวกเจ้าจะต่อต้านอย่างไร แล้วเจ้าบอกว่าจักรพรรดิจอมเทพสององค์ ไม่ได้ทำลายล้างดาวไถจี้โบราณจนหมดสิ้น แต่กลับถูกผนึกไว้หรือ ผู้นำเผ่าเทพสายฟ้าในรุ่นนั้นของพวกเราเป็นคนจัดการ เขาได้ยินมาว่ามีผู้มาเยือนกำลังสังหารสิ่งมีชีวิตบนดาวนี้เขาจึงออกจากการบำเพ็ญเพียรและต่อสู้กับสองคนนั้น เพียงแต่ว่าถึงแม้ผู้นำเทพสายฟ้าในตอนนั้นจะมีพลังต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม แต่จักรพรรดิจอมเทพสองตนนั้นแปลกประหลาดมากจริงๆ ไม่ว่าผู้นำจะโจมตีอย่างไรใช้พลังวิเศษที่แข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ พวกเขาเหมือนไม่มีวันตาย อมตะอย่างนั้นหรอ หรือว่า เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ไม่มีวันตาย สุดท้ายก็ต้องถูกลากจนหมดแรงและตายไป ในยามคับขันหญิงสาวผู้แบกกระบี่น้ำแข็งยาวสวมชุดสีเรียบง่ายคนหนึ่งก็ใช้พลังอันแข็งแกร่งฉีกเปิดผนึกฟ้าดินดาวไถจี้โบราณอย่างเกรี้ยวกราด นางคือใครกันหรือถึงกับสามารถฉีกเปิดผนึกดาวไถจี้โบราณได้เพียงนั้น คือมหาจักรพรรดิไถซูผู้นำเผ่าเทพสายฟ้าในตอนนั้นร่วมมือกับนางใช้พลังเต่าของตนเองเติมพลังให้ผนึกในที่สุดก็ผนึกจักรพรรดิเทพสองตนนั้นได้สำเร็จ นี่คือที่มาของหนองน้ำสายฟ้าด้านนอกและเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูเขายักษ์สีดำลูกนั้นเกิดขึ้นเผ่าเทพสายฟ้าของเราเพื่อความสะดวกใจในการดูแลผนึกจึงได้ใช้ที่นี่เป็นเขตแดนของเผ่าเทพสายฟ้าอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคนเรื่องราวน่าสนใจมากแต่ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับข้าหรือ เมื่อแสนปีก่อนมหาจักรพรรดิไถซูเคยกล่าวไว้ว่าอีกแสนปีข้างหน้าเจ้าของเกาะเทพเถื่อนคนใหม่จะสามารถแก้ไขปัญหาทั้งสองนี้ได้อย่างสมบูรณ์ อย่ามาพูดเป็นเล่นนะ มหาจักรพรรดิไถซูจะรู้จักข้าได้อย่างไรกัน ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในบันทึกโบราณก็บันทึกไว้แบบนี้ ก่อนที่มหาจักรพรรดิไถซูจะออกดาวไถจี้โบราณนางก็พูดแบบนี้ จริงสินะ ก่อนนางจะไปนางยังพูดทิ้งท้ายไว้ด้วย ให้ผู้นำเผ่าเทพสายฟ้าของพวกเราถามแทนนางว่าเจ้าของเกาะเทพเถื่อนคนใหม่ได้จี้กิเลนมาหรือไม่ ถ้าได้มาแล้วจำไว้ว่าต้องดูแลให้ดีมิฉะนั้น มิฉะนั้นอะไรหรือ มหาจักรพรรดิไถซูรู้ได้อย่างไรว่าข้าได้จี้มา นางรู้มากเกินไปแล้ว มิฉะนั้น มหาจักรพรรดิไถซูบอกว่าถ้าเจ้าไม่ดูแลจี้ให้ดี ครั้งหน้าที่เจอกันไม่เพียงแต่จะตีตูดเจ้าเฉยๆ แต่ยังจะตบตีร้อยครั้ง ตีจนเจ้าเดินเกาะกำแพงก็ยังยืนไม่ไหว ฮะ มหาจักรพรรดิไถซูคนนั้นเนี่ยนะ แต่ว่าข้าเคยเจอนางหรือ ฟังจากน้ำเสียงของนางแล้ว เหมือนพวกเราสนิทกันมาก หรือว่าข้าจะข้ามมิติมาเป็นไปไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าพักนี้ผนึกเริ่มผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าสงสัยว่าจักรพรรดิจอมเทพทั้งสององค์คงจะออกมาแล้ว หากปล่อยให้พวกเขาหนีออกไปได้ ดาวไถจี้โบราณจะต้องเกิดการนองเลือดอีกครั้งอย่างแน่นอน ข้าน้อยขอให้สหายตัวน้อยเห็นแก่มหาจักรพรรดิไถซู โปรดลงมือช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนบนดาวไถจี้โบราณด้วยเถิน